สวัสดีค่ะ เปิดประเด็นร้อนๆกันเลยนะคะ กับข่าวใหญ่ล่าสุด Darwin Nunez เอ่อย้ายไปอัลฮิลาลเรียบร้อยแล้วค่ะ
ใช่ครับ ปิดดีลกันไปแล้วสัญญายาว สาม ปีเลยครับ
ค่ะ แล้วค่าตัวนี่ก็เอ่อน่าสนใจนะคะ เริ่มต้นที่ ห้าสิบสาม ล้านยูโร หรือประมาณ สี่สิบหก ล้านปอนด์ใช่ไหมคะ
ครับผม ยังไม่รวมพวก add-on หรือโบนัสต่างๆ อีกนะครับ
โห ก็ถือว่าเป็นดีลที่ฮือฮามากนะคะ ทั้งเรื่องการย้ายไปซาอุตอนอายุ ยี่สิบหก แล้วก็เอ่อค่าตัวที่มันลดลงจากตอนที่ลิเวอร์พูลซื้อมาเยอะเหมือนกัน
ใช่เลยครับ ตอนซื้อมานี่คือสถิติสโมสรเลยนะ เริ่มต้น หกสิบสี่ ล้านปอนด์อาจจะไปถึง แปดสิบห้า ล้านปอนด์ได้เลย แต่ขายไปนี่ สี่สิบหก ล้านปอนด์ อืมบวกบวกๆก็น่าคิดครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันครับ เจาะลึกเส้นทางของนูนเยส ตั้งแต่เอ่อจุดเริ่มต้นจนมาถึงการย้ายทีมครั้งนี้เลย
ค่ะ อะไรเป็นเหตุผลหลักๆเลยคะที่ทำให้เขาย้ายทีมรอบนี้ เหมือนว่าโอกาสลงเล่นกับอาร์เนอร์สล็อตก็น้อยลงด้วยหรือเปล่าคะ
อ่า ใช่ครับ อันนั้นปัจจัยสำคัญเลย ปี สองพันยี่สิบห้า นี่ได้ลงตัวจริงในลีกแค่นัดเดียวเองนะครับ แล้วก็มีข่าวมาเรื่อยๆว่าจริง ๆ เจ้าตัวก็อยากย้ายตั้งแต่เดือนมกราแล้วนะ
อ๋อเหรอคะ เหมือนเคยมีข่าวกับอัลนาเซอร์ด้วยนี่คะ ตอนนั้น
ใช่ครับ แต่ลิเวอร์พูลปฏิเสธไปก่อน แล้วก็เอ่อมันมีคลิปที่เขาเคยพูดเล่น ๆ กับดีอาร์สเรื่องไปซาอุด้วยนะ ก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นคิดจริงจังแค่ไหน
อาจจะแฝงๆไว้ในใจหรือเปล่าคะ แล้วทีมยุโรปอื่นๆล่ะคะ มีสนใจไหมคะ
ก็มีข่าวกับทางนาโปลีเอซีมิลานนะครับ แต่ดูเหมือนจะติดปัญหาเรื่องเออการเงินหรือโครงสร้างการจ่ายค่าตัวอะไรพวกนี้สุดท้ายก็เป็นอัลฮิลาลนี่แหละครับ ที่ดูจะจริงจังสุด
แล้วใครเป็นคนอยากได้ตัวเป็นพิเศษคะ
โค้ชเลยครับซิโมเน่ อินซากีคือระบุเลยว่าเป็นเป้าหมายหลักที่อยากได้มาก ๆ แล้วข้อเสนอที่ยื่นมาลิเวอร์พูลก็คงพอใจระดับหนึ่ง
แล้วในมุมของลิเวอร์พูลล่ะคะ การขายนักเตะที่เคยเป็นสถิติสโมสรไปในราคาที่อืมต่ำลง มันโอเคเหรอคะ
กันนะ ถ้ารวมกับดีลอื่น ๆ ที่ปล่อยไปซัมเมอร์นี้ก็เกือบ สองร้อย ล้านปอนด์เลยนะครับสำหรับนักเตะที่อาจจะอืมไม่ได้อยู่ในแผนหลักของโค้ชคนใหม่แล้ว
ค่ะ ก็ถือว่าได้ทุนคืนมาพอสมควรเนอะ แล้วสำหรับตัวนูนเยสเองล่ะคะ
โอ้โห อันนี้น่าจะได้โอกาสลงเล่นสม่ำเสมอขึ้นเยอะเลยครับ แล้วก็แน่นอนเรื่องค่าเหนื่อยนี่ไม่ต้องพูดถึง มีรายงานว่าอาจจะสูงถึง สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยนะ
โห เยอะมาก ย้อนกลับไปตอนอยู่ลิเวอร์พูลนิดนึงค่ะ เขาคือ Agent of Chaos ฉายานี้เหมาะมากเลยนะคะ
ใช่เลยครับ ตัวป่วนตัวสร้างความโกลาหลของจริงเลย สไตล์เขามันแบบเร็ว แรง ทะลุทะลวงดีมากๆ แต่ก็นั่นแหละครับ
แต่จังหวะสุดท้ายนี่สิคะ
ใช่ครับครับ จังหวะจบสกอร์นี่คือเอ่อปัญหาใหญ่เลยทำหมูหกบ่อยครั้งมาก เกมที่ยิงชนเสาชนคาน สี่ ครั้งใส่เชลซีนั่นคือภาพจำชัดเจนเลยครับ
ค่ะจำได้แม่นเลย แต่ถึงจะน่าหงุดหงิด เขาก็ยิงลูกสำคัญสำคัญได้เยอะเหมือนกันนะคะ อย่างลูกยิงท้ายเกมชนะนิวคาสเซิลหรือฟอเรสต์
ใช่ครับครับ ลูกพวกนั้นสำคัญมากจริง ๆ หรือลูกชิปสวยๆ ใส่เบรนฟอร์ด ลูกยิงแฉลบก้นเข้าใส่เชฟยูก็มีนะ คือมันมีความคาดเดาไม่ได้สูงมากครับ
แล้วสุดท้ายก็กลายเป็น cult hero ขวัญใจมหาชนไปเลย เสียงเชียร์นูนเยสนูนเยสนี่ดังกระหึ่มแอนฟิลด์ตลอดเลยค่ะ
จริงครับ คือถึงสถิติรวมๆ ร้อยสี่สิบสาม นัด สี่สิบ ประตู ยี่สิบสอง แอสซิสต์ มันจะดูไม่แย่นะครับ แต่ความสม่ำเสมอเนี่ยแหละที่เป็นเครื่องหมายคำถาม แต่ในห้องแต่งตัวนี่ดูเหมือนเขาจะเป็นที่รักของเพื่อนๆนะ
อ๋อ ใช่ค่ะ เห็นข้อความอำลาในโซเชียลเยอะเลย โกนาเต้ กักโป โรเบิร์ตสัน เอเลียต ทุกคนดูรักและคิดถึงเขามาก
ใช่ครับ โกนาเต้บอกว่าสำคัญมากกับแชมป์ลีก กักโปบอกจะคิดถึง เอเลียตนี่ชมว่าเป็นตำนานเลย บาเจซิติชก็บอกว่าเป็นคนหัวใจยิ่งใหญ่ สะท้อนว่า character เขาดีจริง ๆ ครับ
ๆ แล้วอะไรที่หล่อหลอมให้เขาเป็นนักสู้แบบนี้นะคะ ต้องย้อนไปดูชีวิตวัยเด็กที่อุรุกวัยเลยไหมคะ
แน่นอนครับ อันนี้เป็น story ที่น่าสนใจมาก เขาเกิดที่อาจินตานิกาส ในครอบครัวที่ยากจนมากๆครับ พ่อเป็นคนงานก่อสร้าง แม่ก็เออขายขวดนม ฟุตบอลนี่คือความหวังเดียวจริง
โห ลำบากน่าดูเลยนะคะ
ๆ ครับ ตอนอายุ สิบสี่ ย้ายเข้า Academy เพนโรลแต่ก็เคยหนีกลับบ้านเพราะ homesick ด้วยนะ แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญคือตอนอายุ สิบเจ็ด ครับ เจ็บหนักที่เข่า เอ็นไขว้ฉีกต้องผ่าตัดถึง สอง ครั้ง เกือบต้องเลิกเล่นฟุตบอลไว้แล้ว
โห หนักมากเลยนะคะนั่น
ใช่ครับ แล้วพี่ชายเขาจูเนียร์เนี่ย ถึงกับยอมเลิกเล่นฟุตบอลของตัวเองเลยนะ เพื่อออกมาทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัว ให้น้องชายได้ไล่ตามความฝันต่อ โหเรื่องนี้มันมันสุดยอดมากครับ มันสร้างให้เขาเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นสูงมากๆ
ฟังแล้วขนลุกเลยค่ะ เข้าใจเลยว่าทำไมถึงทุ่มเทในสนามขนาดนั้น แล้วสไตล์การเล่นเขาล่ะคะ จุดเด่นจุดอ่อน
จุดเด่นชัดเจนครับ ร่างกายแข็งแรง สูงใหญ่ ร้อยแปดสิบเจ็ด เซนติเมตร แต่เร็วมาก มีพลังทำลายล้างสูง สร้างความปั่นป่วนให้กองหลัง เคลื่อนที่หาช่องก็ดี เล่นได้ทั้งหน้าเป้า แล้วก็ริมเส้นฝั่งซ้ายด้วย
ค่ะ แต่จุดอ่อนก็อย่างที่คุยกันคือเรื่องการจบสกอร์ ความนุ่ง การตัดสินใจจังหวะสุดท้าย แล้วก็เหมือนจะล้ำหน้าบ่อยด้วยนะคะ
อันนี้เป็นจุดอ่อนที่ชัดเจนมาก ๆ ครับ ก็เลยมีการเปรียบเทียบกับรุ่นพี่อุรุกวัยหลายคนนะ ทั้งโฟลัน คาวานี่ ซัวเรส หรือบางทีก็เทียบกับตอเรสในแง่ของพลังและความเร็ว
ค่ะ เบลซ่าก็เคยพูดถึงเขาไว้นะคะ
ใช่ครับ เบลซ่าบอกว่านุนเยสเก่งในการหาพื้นที่ด้วยตัวเอง ไม่ต้องพึ่งการสนับสนุนมากนัก แต่ฟอร์มกับทีมชาติช่วงหลังๆที่ดีขึ้น อาจจะมาจากความมั่นใจและอิสระที่ได้รับมากขึ้นด้วยครับ
แล้วทำไมอัลฮิลาลถึงเลือกเขาคะ มองเห็นอะไรเป็นพิเศษ
นอกจากที่โค้ชอินซากิอยากได้ตัวแล้วนะครับ เขาคงมองว่าพลัง ความเร็ว ความปั่นป่วนของนุนเยสเนี่ย จะสร้างปัญหาให้แนวรับในลีกซาอุได้เยอะมากๆ แล้วก็เป็นการเสริมทัพดาวดังต่อเนื่องของลีกเขาด้วย
ค่ะ แล้วในมุมนุนเยสเอง การไปซาอุตอนอายุ ยี่สิบหก นี่มันเสี่ยงไหมคะ กับโอกาสในลีกยุโรปอะ
อาจจะเป็นการไปเพื่อ reset ตัวเอง เรียกความมั่นใจกลับมา ทำเงินก้อนโตก่อน แล้วค่อยหาทางกลับมายุโรปในอีกสักปี สอง ปีก็ได้ คล้ายๆ กรณีโชต้าของเซลติกที่ไปอัลอิติฮัดแป๊บหนึ่ง
อ๋อ ก็เป็นไปได้ค่ะ แล้วการย้ายครั้งนี้อาจจะทำให้ค่าตัวในอนาคตถูกลง ทีมยุโรปอาจจะเข้าถึงง่ายขึ้นด้วยเนาะ
ใช่ครับ อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ แล้วก็อย่าลืมสโมสรแรกของเขาเพนาโรที่อุรุกวัยอะนะครับ
อ๋อ ใช่ๆ ได้ประโยชน์จากคลอสขายต่อตลอดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ได้เงินมาเรื่อยๆ ตั้งแต่ก่อนย้ายไปเบนฟิก้า ย้ายมาลิเวอร์พูล แล้วดีลนี้ก็น่าจะได้อีกราวๆ หนึ่งจุดสามสี่ ล้านปอนด์ รวมๆ แล้วเพนาโรได้จากนุนเยสไปเกือบ สิบหก ล้านปอนด์แล้วนะครับ ถือว่าทำสัญญาฉลาดมากๆ
โห สุดยอดเลยค่ะ สุดท้ายนี้เรื่องราวของดาร์วินนูนเยสนี่มันให้บทเรียนอะไรหลายอย่างเลยนะคะ
ใช่ครับ มันคือเรื่องของการต่อสู้จริง ๆ จากเด็กยากจนในอุรุกวัย สู่การเป็นนักเตะค่าตัวสถิติสโมสรลิเวอร์พูล การเอาชนะอาการบาดเจ็บหนักที่เกือบทำลายความฝัน การเสียสละของพี่ชาย
ค่ะ แล้วก็การรับมือกับความกดดันคำวิจารณ์ต่างๆ นานาตลอดเวลาที่อยู่ลิเวอร์พูล
ถูกต้องครับ แต่เขาก็ยังแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่น ความทุ่มเท passion ในสนามตลอดเวลา อาจจะไม่ใช่นักเตะที่สมบูรณ์แบบตามที่คาดหวัง แต่เรื่องราวการสู้ชีวิตของเขาเนี่ย มันสร้างแรงบันดาลใจได้ดีเยี่ยมเลยครับ
ค่ะ เห็นด้วยเลยค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ทุกๆคนคงจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยที่เรารวบรวมมาได้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ยังไงก็ถ้าคิดว่ารายการนี้มีสาระประโยชน์ก็ติดตามกันได้ในเรื่องหน้าจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวมาติดตามกันเลยนะคะ วันนี้ขอขอบคุณทุกๆคนที่แวะมาเยี่ยมเยือนมาฟังเรื่องราวต่างๆ เหล่านี้การฝากกดไลค์กด subscribe กับช่องดราม่าลูกหนังของเรากันได้ วันนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ